ผิดแผนไปหมด เกิดอะไรขึ้น พระเอกดังเลื่อนแต่งแฟนสาวกระทันหัน ค่อยๆ สร้างเรือนหอจังหวัดชัยนาท ตอนนี้เริ่มเป็นรูปเป็นร่างใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้ว สำหรับพระเอกหนุ่มเพ็ชรฐกฤต ตะวันพงษ์และเมื่อปี 2565 เจ้าตัวได้อัปเดตว่ามี plan จะแต่งในอีก 3 ปีข้างหน้า ซึ่งว่าที่เจ้าสาวก็ไม่ใช่ใครที่ไหนนั่นก็คือมายทาริกา แต่เพราะช่วงโควิดที่ผ่านมาทำให้ทุกอย่างผิดแผนที่วางเอาไว้ ล่าสุดหนุ่มเพชรได้ออกมาเปิดใจเผยว่า ทีแรกวางกันไว้ว่าจะแต่งอีก 3 ปี แล้วมันติดโควิด ทุกอย่างมันคลาดเคลื่อนไปหมดเลย ก็เลยไปเช็คหมอดูอีกรอบ เขาบอกว่าอย่าเพิ่งแต่ง รอให้ 37 ก่อน ก็อีก 3 ปี ว่าดวงชะตามันจะเปลี่ยนไปอีกหรือเปล่า ตอนนี้ยังไม่มี plan น้องใหม่ก็ไม่ซีเรียส พร้อมเมื่อไหร่ก็แต่งเมื่อนั้นก็ได้